นี่เหรอเนี่ยห้องทำงานของฉันน่ะ โอ้ย
ขอโทษนะคะ
เอา มีอะไรเหรอนักเรียน
ผอ.ใช่ไหมคะ
อืมพี่ ผมเป็นผอเองครับ มีอะไรเหรอนักเรียน
คือหนูมีเรื่องอยากจะขอให้ผอ.ช่วยหน่อยอะค่ะ
เออ นักเรียนครับไม่ต้องเข้าใกล้ขนาดนี้นะอยู่ไกลๆพูดก็ได้ผอได้ยินผอยังไม่แก่หูยังไม่หนวก
<laughs> นี่ผอ.ทำอะไรอยู่เหรอคะ
คือผมกำลังมาเป็นผอใหม่อ่ะก็เลยต้องมาจัดห้องทำงานใหม่
อ๋อ งั้นให้หนูช่วยจัดผอ.ไหมคะ อุ๊ย ให้หนูช่วยผอ.จัดโต๊ะไหมคะ
เออไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผอจัดเอง
จริงๆหนูว่างนะคะ ถ้าผอ.จะให้หนูช่วยจัดอะหนูจัดได้นะคะ หนูชอบจัด
เออ ไม่ต้องหรอกขอบคุณแล้วกันนะที่หวังดีอ่ะแต่เวลาเรียนนี่ทำไมไม่เรียนหรอ
อ๋อ คือพอดีคาบนี้เรียนเสร็จไวอะค่ะ
อ๋อแล้วว่าแต่มีอะไรอ่ะทำไมมาหาผมอ่ะ
คือว่าหนูอยากเต้นให้ผอ.ดูได้ไหมคะ
อะ เต้นเหรอ
ค่ะผอ.ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะ
เอออืม
หัวแดงๆตัวใหญ่ๆ น่าจับ น่าจูบ น่าลูบ น่าดม น่าอมตรงนั้นให้มิด ตาก็มีตาเดียว แถมเที่ยวพ่นพิษไปทั่ว
เออเพลงอะไรของเธอเนี่ย
<laughs> ชอบไหมคะท่านผอ.
เออเออก็น่ารักดีนะ
อุ๊ย ท่านผอ.คะ หนูรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ที่ขาหนูอะค่ะ
อ่ะฮะตรงไหนหรอ
น่าจะอยู่ข้างในอะค่ะผอ.ดูให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะฮะ ตรงไหนนะ
เออน่าจะตรงหว่างขาเนี่ยค่ะ หนูเจ็บมากเลยอะค่ะผอ.มาดูให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เออแป๊บนะพอดีผมเอาปวดขี้อ่ะไปขี้แป๊บเออ
เออ เอ้ย เอ้าไอ้หน้าโง่เอ้ย
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหนเธอยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
เฮ้ย
เนี่ยเธอ ทำอะไรอีกอะเนี่ยฮะ
ไม่เห็นเหรอพี่ หนูก็เก็บเห็ดให้พี่ไง นี่หนูอุตส่าห์ทำความดีนะ พี่จะมาด่าหนูอีกเหรอ
ไม่ได้มาด่าก็เห็นแล้วนะว่าช่วยเก็บเห็ดอะแต่มันหน้าที่ของฉันนักเรียนแบบเธอไม่ต้องหรอกนะ
เอ้า ก็เห็นพี่บ่นไง หนูเห็นเห็ดหนูก็เลยช่วย
เออฉันก็บ่นไปแบบนั้นแหละเมื่อวานมันเหนื่อยนี่หว่ายังไงก็ขอบใจแล้วกันที่ช่วยอะ
คนปากเสียแบบพี่อ่ะ ขอบใจคนอื่นก็เป็นเหมือนกันเหรอเนี่ย
อืม นี่ อย่าทำเป็นเล่นกับฉันนะรู้ไหมก่อนฉันจะมาเป็นภารโรงเนี่ยฉันด่าผู้หญิงร้องไห้มากี่คนแล้ว
อืเรื่องนั้นน่ะไม่รู้หรอกนะ รู้แต่ว่าไม่มีหนูเป็นหนึ่งในนั้นแน่
เธอนี่มัน ถ้าเธอจะสู้ฉันได้ขนาดเนี้ย กินข้าวกันไหมอะ
ก็ ฮะอะไรนะ
ฉันถามว่าตอนเย็นเลิกเรียนน่ะไปกินข้าวกันไหมล่ะ
เดี๋ยวนะชวนหนูกินข้าวเหรอ
เออหรือว่าเธอไม่กินข้าวเธอเป็นหมูเหรอเดี๋ยวเอาอาหารให้กิน
ไม่ใช่หนูแค่งงพี่มากวนหนูแล้วทำไมอยู่ดีๆพี่ถึงมาชวนหนูกินข้าวได้ล่ะ
เนี่ยแล้วมันมีกฎเหรอว่าภารโรงห้ามชวนนักเรียนไปกินข้าว
มันไม่ได้มีกฎแต่หนูแค่อยากรู้ว่าทำไมถึงมาชวนล่ะ
โอ้ยโตเป็นควายอายุตั้ง18แล้วไม่รู้อีกเหรอผู้ชายชวนกินข้าวก็เขาชอบเขาอยากจะจีบไง โง่ชะมัด
เอ้ยไม่ได้โง่ ก็รู้แล้วน่ะว่ามันเป็นแบบนั้นน่ะแต่ที่สงสัยคือทำไมพี่ถึงมาชวนน่ะ
โอ้ จบม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5ได้ไงวะเนี่ยพอไม่ชอบไงเลยชวน
เออแล้วไปชอบตอนไหนไปชอบได้ไงกันน่ะ
เธอนี่มันซื่อฉันต้องพูดความจริงทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้ยเมื่อวานไม่มีใครทิ้งขยะหรอก ชอบแต่เมื่อวานแล้วก็เลยหาเรื่องเข้าไปคุยเข้าใจยังเจอกันตอนเย็นนะ
เออตอนเย็นงั้นเหรอ
อืมถ้าเบี้ยวฉันน่ะเธอรู้ใช่ไหมว่าเธอเจอดีแน่
อืมไม่ได้กลัวหรอกนะแต่ไม่เบี้ยวอยู่แล้ว
เออเออ
เออไปเรียนก่อนนะ
ก็ไปดิมายืนทำไมอ่ะ
เออไปแล้วน่ะ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ
โอ้ย เด็กบ้าอะไรวะเนี่ยนักเรียนสมัยนี้เออ
เออสวัสดีครับผอ ผมเป็นนักเรียนม.6/2นะครับ
อ๋อเออโอเคโอเค ว่าแต่มีอะไรเหรอมาหาผอเหรอ
คือครูนบให้ผมมาถามผอว่าให้ยกโต๊ะมาให้เลยไหมครับ
อ๋อโต๊ะทำงานเหรอเออเอาสักบ่ายๆเที่ยงๆค่อยมาส่งก็ได้ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งขึ้นไปเลยน่ากลัวรีบหนีก่อนเถอะ
หนีหนีอะไรล่ะครับผอ
เฮ้ยนี่ ฉันถามตรงๆเลยนะ เด็กผู้หญิงนักเรียนโรงเรียนเนี้ย น่ากลัวแบบนี้ทุกคนเลยไหมเนี่ย
อย่าบอกนะครับว่า โลมาขึ้นไปหาผอเหรอครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าชื่ออะไรอะแต่ผมยาวๆแล้วก็มัดจุกสองข้างแบบเนี้ยเออโคตรน่ากลัวเลยอะเกิดมาไม่เคยเจอผู้หญิงน่ากลัวขนาดนี้เลยเนี่ย
ก็คงเป็นเพราะว่าผอหน้าตาดีนะครับเธอเลยมาหา
เออ อืมไม่ต้องชมฉันว่าหน้าตาดีก็ได้มันรู้สึกขนลุกไงไม่รู้อะ
เออไม่ใช่นะครับผอ ผมไม่ใช่แบบนั้นนะ
เออเออเออผอก็ไม่ใช่เพราะงั้นอย่ามาชมกันแบบนี้อีกนะสองต่อสองด้วยคนมันลุก
ครับผอถ้างั้นเดี๋ยวตอนบ่ายๆผมกับเพื่อนจะยกโต๊ะมาให้นะครับ
อืมฝากไปเอาเพื่อนสาวเธอกลับด้วยดิ
อ๋อได้ครับผอ
เออฝากด้วยนะนักเรียน
อ่ะเอ้านี่จังมาทำอะไรหรอ
คุณนพให้มาถามผออะว่าให้ยกโต๊ะมาเลยไหม
อ๋อฉันก็มาถามเหมือนกันผอบอกว่าให้ยกมาตอนบ่าย
เอ้าคุณมานพใช้นายมาแล้วแล้วจะมาใช้ฉันอีกทำไมวะเนี่ย
ๆสงสัยฉันกลับช้ามั้ง
อ๋อถ้างั้นนายก็ไปบอกครูมานพเลยนะเดี๋ยวฉันจะต้องขึ้นห้องเรียนแล้วอะ
อืม แล้ว ว่าแต่เรื่องนั้นน่ะ
<laughs> เรื่องอะไรหรอ
ก็ เรื่องที่ฉันขอจีบไง ว่ายังไงเล่า
<laughs> เรื่องนั้น
ว่ายังไง ให้ฉันจีบไหม
ก็ถ้าจะจีบก็จีบได้อยู่แล้วแหละ
<laughs> จริงนะ
แต่ จะไม่เสียเพื่อนแน่นะ
อืมไม่แน่นอนถึงเธอจะไม่ชอบฉันแต่เราก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกันนะ
แน่นะ
ขอแค่เธอลองเปิดใจสักครั้งแล้วกันถ้าไม่ชอบจริงๆก็บอกได้เลย
ถ้านายโอเคฉันก็โอเค
อืมงั้นฉันไปก่อนนะ
จะลองดูแล้วกันนะอืม <sighs>
นี่ ได้ยินนะเว้ย
ได้ยินอะไรเหรอ
เฮ้ยได้ยินอะไรหรอตบปากสักทีดีไหมเนี่ยฮะ
เกี่ยวอะไรกับพี่อะ
นี่ไปตกลงให้ผู้ชายคนอื่นจีบได้ไงกันฮะ
เอ้าทำไมอะ
เอ้าก็มีฉันอยู่แล้วนี่
นี่เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
ตอนนี้ไม่เป็นอีกเดี๋ยวก็เป็นอยู่ดี
เดี๋ยวนะพี่กับหนูอะเรายังไม่ทันเริ่มเลยด้วยซ้ำ
นี่สำหรับเธอมันยังไม่เริ่มแต่สำหรับฉันอ่ะมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วเว้ย
เออ
จะให้ใครจีบอ่ะมันก็เรื่องของเธอแหละแต่อย่ามาทำให้ฉันเห็นอีกได้ไหมมันหึงด้วย
เออหึงแล้วเหรอ
หึงดิ จะให้ผู้ชายกี่คนจีบก็ช่างเธอแต่ยังไงอ่ะ ต้องมีคะแนนพิเศษให้กับฉันคนเดียวนะเว้ย
เอออย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ไม่รู้ล่ะถ้าให้คะแนนฉันน้อยกว่าคนอื่นอ่ะเธอเจอดีแน่
นี่มันจะบังคับกันแล้วนะ ไปเรียนแล้วนะ
อย่าลืมนะคะแนนพิเศษฉันอ่ะ
ทำไมต้องใช้ฉันด้วยวะ นี่พี่พาลงครูใช้มาตามอ่ะ
อะไรอ่ะซ่อมตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
พี่เป็นพานลงเหรอคะ
เออ อืมฉันเป็นพานโรงครูอะไรให้มาเรียกอ่ะ
พอดีครูสมศรีให้หนูมาตามพี่อะค่ะให้พี่อะช่วยไปทำความสะอาดห้องเด็กป.5/3 หน่อยอะค่ะ
โอ้ยไหนผอ.บอกว่ามันจะจ้างคนเพิ่มวะ
นี่พี่คงจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ
เหนื่อยดิทำงานอยู่คนเดียวไว้เนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูอะไปช่วยพี่ทำความสะอาดห้องนะคะเผื่อว่าเราทำความสะอาดห้องเสร็จ เราจะได้เสร็จอย่างอื่นกันต่อ
อย่าเล่นกับไฟนะไฟนะเนี่ยรู้ไหมลุกเลยนะเผาไหม้ทางร่างกาย
อุ๊ยพี่เป็นไฟเหรอคะ หนูก็เป็นน้ำมันนะ งั้นเรามาช่วยกันทำให้ไฟอ่ะลุกมากขึ้นกว่าเดิมเลยดีไหมคะ
โอ้ยมันจะไหม้โรงเรียนเอานะ
ถ้ามันจะไหม้อ่ะก็ให้มันไหม้ไปเลยสิคะพี่ใช่ไหมคะ
อืม เฮ้ยดูแล้วเสียแรงอีกแล้วกูเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งทำงานใหม่เด็กนักเรียนไม่ยุ่งโอเค เออ โอเคโอเคน้องกลับไปเรียนเถอะนะเดี๋ยวพี่ไปทำความสะอาดเอง
หนูชื่อโลมาค่ะพี่
นั่นแหละน้องโลมาไปเรียนเถอะนะเดี๋ยวพี่ไปทำความสะอาดเองจ้ะไปเลยจ้ะ
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
<laughs> มันฟังกูไหมเนี่ยเออพี่ชื่อยา
อุ๊ยหนูป่วยพอดีหนูอยากอมยาอุ๊ย
อ่า
หนูอยากกินยาค่ะ
เฮ้ยถ้าอยากกินยาเชิญห้องพยาบาลเลยจ้ะมีเป็นเม็ดเลยนะ
แต่หนูอยากกินยาแบบแท่งอ่ะ
โอ้ยยาแบบแท่งรอแป๊บเดี๋ยวพี่ไปเอาห้องพยาบาลมาให้แล้วกันนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 สิคะพี่ยา <laughs> นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามีพานลงหล่อซะขนาดนี้เสร็จฉันแน่